เจริญพร คุณโยมสงสัยไหมเอ่ยว่า ทำไมใครบางคน หรือแม้กระทั่งตัวเราเอง ทำไมจึงยังย่ำอยู่กับที่ ไม่สามารถสร้างผลลัพธ์ หรือพัฒนาตัวเองในระดับที่ยอดเยี่ยมได้ วันนี้พูดถึงเหตุปัจจัย 4 ประการ หรือพูดง่ายๆว่านิสัย 4 ประการ ที่ทำให้เรายังย่ำอยู่กับที่ ไม่สามารถที่จะสร้างผลลัพธ์ หรือพัฒนาชีวิตในแบบที่ยอดเยี่ยมได้ ใครที่ฟังอยู่ตอนนี้ นึกถึงเรื่องอะไรที่ทำให้เรายังย่ำอยู่กับที่ พิมพ์คอมเมนต์มาได้นะ พิมพ์เรียกเลย งั้น ถ้าพร้อมกันแล้วจะเล่าให้ฟังเลยเนาะ เดี๋ยวตอนท้ายจะเฉลยให้ฟังว่าที่พูดมาทั้งหมด 4 ประการเนี่ย จริงๆแล้วคือหลักธรรมข้อไหน อันดับแรกเลยนะ เหตุปัจจัยสำคัญหรือนิสัยสำคัญที่ทำให้เราไม่ไปไหน ยังย่ำอยู่ที่อยู่ ที่สำคัญที่สุดคือ อยู่อย่างไร้เป้าหมาย คือมองไม่เห็นความเป็นไปได้ในการสร้างเป้าหมาย มัวแต่แบบทำอะไรบางอย่างไป แต่ไม่รู้ว่าทำไปเพื่ออะไร อะไรคือผลลัพธ์ที่ต้องการให้มันเกิดขึ้น ใครบางคนที่ทำงานก็ทำงานงกๆไป รอให้เจ้านายสั่งให้หัวหน้าสั่ง ให้เพื่อนชวน ถ้าเขาไม่ชวนเราก็ไม่ทำ หรือบางทีต้องโดนบังคับ เคี่ยวเข็น อย่างเด็กนักเรียนเนี่ย เรียนหนังสือไปอย่างนั้นอย่างนั้นแหละ ผ่านไปแต่ละวันแต่ละเดือนแต่ละปี เราไม่มีเป้าที่จะ ได้เกรด4หรือไม่มีเป้าที่จะ ได้อันดับเท่านั้นเท่านี้ของห้อง ถ้าวัยทำงานก็ไม่มีเป้า ที่จะ เอาชนะให้ได้ คือถ้าไร้เป้าเนี่ย ก็ไม่รู้จะทำอะไร ทำแค่ไหน ต้องพยายามแค่ไหน ต้องจริงจังแค่ไหน เพราะฉะนั้นใน วงการธุรกิจเนี่ยในหน้าที่การงานต่างๆ ก็จะมีเป้า แต่หลายคนที่เป็น คนประกอบอาชีพ ที่เรียกว่าเป็นนายตัวเองเนี่ย อาจจะ ขับแท็กซี่ เป็นแม่ค้า พนักงานทำความสะอาด หรืองานที่แบบเป็นการบริการที่เป็นลูกจ้างเขา แล้วเจ้านายหรือหัวหน้าไม่ได้บังคับให้มีเป้า ก็เลยใช้ชีวิตไปเรื่อยๆ ทำแบบเช้าชามเย็นชาม เหมือนที่ข้าราชการบางท่านเนี่ยทำอยู่ ไม่กระตือรือร้น ไม่ขวนขวาย ไม่พยายามทำให้มันดีขึ้น อาจจะเป็นเพราะยอมแพ้ไปแล้ว ฉันไม่เก่ง ฉันไม่สามารถ ฉันไม่ดีพอ ฉันแก่แล้ว ก็เลยไม่ขวนขวายเอาจริงเอาจัง เพราะไร้เป้า การมีเป้าเนี่ยทำให้เราขวนขวายจริงจัง สมมติวันเนี้ยนักฟุตบอลใช่ไหม แข่งกับฝ่ายตรงข้ามเนี่ย มีเป้าเลยวันนี้จะต้องชนะให้ได้ ยิงประตูอย่างน้อย3ประตูอย่างเงี้ย มันก็ต้องพยายามหลายๆอย่างเลย เพื่อให้เอาชนะ หรือใครที่เป็นเซลแมนอย่างเงี้ย ตั้งเป้าเลยว่าฉันจะปิดยอดให้ได้ ภายในเดือนเนี้ย 30,000 40,000 สมมุตินะ หรืออาจจะมากกว่านั้น มันก็ต้องทำอะไรบางอย่างที่มากกว่าที่คุ้นเคย การมีเป้าจึงสำคัญมาก พอเรามีเป้าเนี่ยผู้คนเห็นว่าไอ้คนนี้มีเป้าหมาย เขาก็ยินดีสนับสนุนนะ เขาเห็นเรามีเป้าหมาย เขาก็รู้เลยว่าจะสนับสนุนอะไรเราได้บ้าง แต่ถ้าเราไม่มีเป้าเนี่ย ผู้คนก็บอกโอ้ยไอ้คนนี้ไร้เป้าหมาย ไม่กระตือร้น ทำไป เสร็จไปวันๆนะ ผู้คนก็ไม่ได้แบบไม่ประทับใจก็ไม่ยินดีสนับสนุน เพราะฉะนั้นชีวิตจึงย่ำอยู่กับที่ ประการที่สอง ชอบเอาแต่สบาย อย่างที่เราเรียกกันว่า comfort zone ใช่ไหม ก็คือตรงไหนสบาย อันไหนง่าย ทำนั่นแหละ ยากๆไม่สู้ไม่ไหวไม่เอา คนที่เอาแต่สบาย ก็จะไม่เกิดกระบวนการพัฒนา เรียกว่าไม่ท้าทายตัวเอง อะไรที่เคยทำสำเร็จแล้วก็จะทำ อะไรที่ไม่เคยทำหรือดูท่ามันจะยุ่งยาก เกิดปัญหาเข้ามาก็ถอยอย่างเงี้ย ล้มเหลวหน่อย พลาดหน่อยก็ไม่เอาแล้ว โดนด่าโดนตำหนิ จากลูกค้า จากเพื่อนร่วมงาน จากเจ้านาย ท้อเลย ถ้ามีพฤติกรรมแบบนี้แน่นอน ไปไหนไม่ได้ ก้าวหน้าลำบาก คนที่จะก้าวหน้าได้คือคนที่ ไม่หวั่นปัญหา มองว่าปัญหาเป็นเรื่องปกติ เป็นเรื่องท้าทาย เป็นเรื่องที่อยากจะเอาชนะ ประการที่3ไร้ขวัญขวาย เพื่อจะรู้ หรือไม่ขวนขวายที่จะรู้ พอไม่ขวนขวายเนี่ย ก็ไม่สอบถามหรือไม่เรียนรู้บทเรียนต่างๆอาจจะทำอะไรบางอย่างพลาดใช่ไหม ก็ไม่มองว่าเอ๊ะมันพลาดเพราะอะไรหรือคนอื่นเขาทำสำเร็จเขาสำเร็จได้อย่างไร ทำไมต้องทำอย่างนั้นทำไมต้องทำอย่างนี้ทำยังไงให้เราจะก้าวหน้าได้ไวได้เร็วขึ้น หรือ ลดจำนวนความผิดพลาดให้น้อยลง พอไม่ขวนขวายจะรู้เนี่ยก็ทำส่งทำแบบโง่ๆไป ต่อให้คนอื่นมาตำหนิก็มองไม่ออกมองไม่เป็น เพราะไม่ขวนขวาย สุดท้ายชีวิตก็พัง แน่นอนคงไม่มีใครอยากจะทำงานร่วมกับคนที่ คิดเองไม่เป็น หรือไตร่ตรองถอดบทเรียนไม่เป็น และทำผิดซ้ำซาก เคยทำแบบไหนก็ทำแบบนั้น ทั้งที่มีผลเสียทั้งที่มีปัญหา ก็ จมอยู่ตรงนั้น ข้อที่4สู้เป็นพักๆคือมีอารมณ์ทำก็ทำอยากทำก็ทำวันไหนไม่มีอารมณ์ไม่อยากทำก็ ไว้ก่อน เดี๋ยวก่อน การที่สู้เป็นพักๆเนี่ย เรียกว่าไม่มีวินัยในการลงมือทำ ตอนที่สู้ก็อาจจะได้ผลลัพธ์บ้าง แต่พอหมดไฟหมดอารมณ์ ก็ไม่สู้ เรียกว่าได้ผลลัพธ์บ้างเป็นบางครั้งเป็นคราว มันจึงไม่มีประสบการณ์ว้าวสำหรับชีวิตตัวเอง การไม่สู้อย่างต่อเนื่องเนี่ย ทำให้ชีวิตไม่ไปถึงไหน นึกถึงเด็กนักเรียนเนาะพอจะมาสอนเด็กๆเป็นประจำ เด็กบางคนอ่านหนังสือบ้างไม่อ่านบ้างเนี่ยผลการเรียนก็ไม่เท่าไหร่ถูกไหมตรงข้ามกับเด็กที่ขวนขวายอ่านทุกวัน ทำอย่างต่อเนื่อง ก็ประสบความสำเร็จ พนักงานบริษัท หรือลูกจ้างที่วันนี้อารมณ์ดีก็ตั้งใจทำหน่อยวันนี้อารมณ์ไม่ดีก็ไม่ตั้งใจทำ เจ้านายมาก็กระตือรือร้นหน่อย แต่พอเจ้านายไม่อยู่นี้ที่บริษัท ก็เอื่อยเฉย ผลลัพธ์ที่ควรเกิดก็ไม่เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นถ้าต้องการให้ชีวิตมันยอดเยี่ยมได้ผลลัพธ์ที่แบบ ระดับระเบิดระเบ้อให้ว้าวอ่ะ ต้อง เลิกนิสัย4ประการนี้ เรื่อง ไร้เป้าหมาย เลิกที่จะเอาแต่สบาย เลิกนิสัยที่ไม่ขวนขวายจะรู้ และก็เลิกที่จะ สู้เป็นพักๆกล่าวคือ กำหนดเป้าหมายชัดเจนว่าทำสิ่งนี้ควรจะมีเป้าหมายอะไร วันไหน เมื่อไหร่จะทำให้มันเกิดขึ้น และมองความยากลำบากเป็นความท้าทาย และมองปัญหาต่างๆให้เห็นเป็นเรื่องที่น่าขบคิดน่าพิจารณา เรียกว่าถอดบทเรียนเป็นประจำ สุดท้ายก็คือ สู้อย่างต่อเนื่อง ฝึกที่จะทำต่อเนื่อง ทำอย่างค่อยเป็นค่อยไป ไม่ใช่ ทำเป็นพักๆทำบ้างพักบ้าง มันไม่ผิดนะถ้าเราจะทำ บ้างพักบ้างไม่ผิด แต่ผลลัพธ์ที่ เกินกว่าคาดหมายไม่เกิดขึ้น ชีวิตเราก็จะ มีประสบการณ์ว่ามันก็ได้ผลลัพธ์นะ มันก็ดีนะ แต่เราไม่ว้าวกับตัวเองอ่ะเราไม่รู้สึกว่าโฮ้ยสุดยอดอะไรเงี้ย ประสบการณ์แบบนี้จะไม่เกิดขึ้น ถ้าใครต้องการ ไป สู่ความสำเร็จที่ยอดเยี่ยม เกินกว่าที่คาดหมาย สิ่งที่ควรมีสิ่งที่ควรละก็ว่าไปแล้วตามนั้นเลย หลายท่านก็อาจจะสงสัยว่าเอ๊ะพูดมาจากอะไรใช่ไหม ทั้งหลายทั้งปวงที่พูดมาตั้งแต่ต้นเนี่ยพูดมาจากหลักการ ทางศาสนาที่เรียกว่าอิทธิบาทสี่ อิทธิบาทสี่หมายถึงอะไร มีเป้าหมาย ท้าทายสิ่งยากๆ และก็ ทำอย่างต่อเนื่อง และรู้จักถอดบทเรียน เรียนรู้ฝึกฝนตัวเองนั่นแหละ ซึ่งเราคุ้นเคยอยู่แล้วเนาะฉันทะวิริยะจิตตะวิมังสา ทำได้แบบเนี้ยมันสำเร็จได้ เราลองมองไปดูในชีวิตตัวเองเนาะ อาตมาเองก็ มีประสบการณ์แบ่งปันนิดนึงเนาะ คือก่อนหน้านี้มีช่อง YouTube ช่องเนี้ย แล้วก็ทำบ้างไม่ทำบ้างแล้วแต่อารมณ์ ผู้ติดตามก็ ไม่ค่อยมีอ่ะ มีบางคนมาทักของพี่เลิกทำแล้วเหรออะไรเงี้ย ก็ยังทำอยู่นะ ยังบรรยายธรรมอยู่ ยัง ทำคลิปอยู่แต่เอาไว้อีกช่องหนึ่งอีกที่หนึ่งเหมือน แต่แล้วก็ไม่ขวนขวายทำ เพิ่งจะมาทำจริงๆจังเนี่ยอย่างต่อเนื่องเนี่ย ก็สัก 4-5 เดือนนี้เอง ผลลัพธ์ก็พลิกไปเลย นอกจากผลลัพธ์แล้วเนี่ยคุณค่าที่ตัวเองได้ในการถ่ายทอดธรรมะ ก็มากมาย ฟังมาถึงตรงนี้ใครมีความเห็นมี แง่คิดมีคำแนะนำ รวมถึงคำถามพิมพ์มาได้นะโยม ก็ท้ายที่สุดนี้ขอให้ทุกท่านที่ตั้งใจฟังถึงจุดนี้ ให้มีความสุข เจริญพร